โดย จากการรายงานเนี่ย จากของหน่วยงานเนี่ยทางสรอเนี่ยก็พบว่าปกติเนี่ย เว็บไซต์ของ ICT เนี่ยจะมีคนเข้ามา ดูเนี่ยนะครับเข้ามาใช้ข้อมูล ที่เป็นประโยชน์เนี่ยประมาณ 6,000 ราย ก็คือเหตุที่ เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย ตามที่เป็นข่าว ทั่วไปเนี่ยก็เป็นในช่วงเวลาซึ่งหลายๆฝ่ายเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับเรื่องของ อินเทอร์เน็ตไม่ใช่อินเทอร์เน็ตเรื่องของ Single Gateway พูดง่ายๆนะครับแนวความคิดเรื่อง Single Gateway เนี่ย ซึ่ง ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการนะครับก็อาจจะเป็นการแสดง ทางสัญลักษณ์นะครับในเชิงสัญลักษณ์ ว่า บางฝ่ายเนี่ยบางกลุ่มเนี่ย มีข้อคิดเห็นมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง Single Gateway นี้ นะครับกลับมาเนี่ยว่าถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ รับฟังมีเวทีสื่อสารแต่นี่ของ นะฮะจะไม่มีการแทรกแซงการใช้อินเทอร์เน็ต การใช้โซเชียลมีเดีย นะครับในชีวิตประจำวันเชิงสังคม เชิงธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรียนย้ำอีกครั้งไม่มีนโยบายที่จะกระทำเช่นนี้นะครับ ของ ICT เนี่ยนะฮะ มีหน้าที่ที่จะ ขับเคลื่อน ที่สนับสนุนนโยบายเนี่ย รวมไปถึงการที่จะ พัฒนาสร้างโครงข่ายพื้นฐานนะครับโครงข่ายพื้นฐานเพื่อรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บรอดแบนด์ความเร็วสูงทั้งหลายเนี่ยก็เพื่อทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสื่อสารทางโซเชียลมีเดียทางอินเทอร์เน็ตได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอันนี้คือนโยบายหลัก นะครับ ก็ นะประมาณนี้นี่คือความเป็นมานะครับเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดขึ้นแต่ผมเรียนว่า นะครับก็เรียนใน2ประเด็นอีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยณเวลานี้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับก็เว็บไซต์ก็ เรามี ทีมงานที่ดูแลโดยตรงก็สามารถที่จะ ดูแลให้เว็บไซต์เนี่ยกลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขอความกรุณานะครับ ที่เรียนไปตอนต้นว่าก็เห็นใจ คนที่เขาต้องเข้ามาใช้งานนะครับใช้ข้อมูลจริงๆ ถ้าเข้ามาแล้วติดขัด นะครับเข้าถึงข้อมูลได้ช้าเนี่ยมันก็มีผลต่อ นะชีวิตเขาเหมือนกันถ้าเป็นผู้ประกอบการก็เกิดความล่าช้าได้นะครับหรือผู้ที่นักศึกษาหรือใครที่ต้องการข้อมูล นะครับเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยก็นะครับขอความกรุณาว่าเห็นใจเขาด้วยเราก็ไม่ไปกระทบสิทธิ์ของคนอื่น เช่นเดียวกัน
พอจะยืนยันได้ไหมคะว่าสิ่งที่คนกังวลอยู่ว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือช่องทางต่างๆจากทั่วโลกเนี่ยมันจะไม่มาสู่ท่อเดียวกันเพื่อผ่านให้รัฐตรวจสอบ
นะครับ
ตรงนี้จะมีรูปแบบแบบนี้เกิดขึ้นตามที่คนกังวลไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มียืนยันนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าก็ไปกระทบสิทธิเสรีภาพเนี่ยเราไม่ทำอยู่แล้ว
ค่ะทีนี้ผลการศึกษาได้มีวางแผนไหมคะว่าเราจะศึกษากันเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะจบ
ยังครับ
จะศึกษากันไปเรื่อยๆถึงขนาดไหนคะ
เมื่อถึงเวลาเหมาะสมแล้วเราคิดว่าเรามีข้อมูลเพียงพอหารือเพียงพอแล้วเราก็ดำเนินการ
ที่ผ่านมาท่านนายกบอกว่าให้ทางกระทรวงกลับไปเสนอในช่วงเดือนกันยายนตรงนี้ได้มีการเสนอหรือว่ายังไงบ้างคะ
ยังไม่มีครับ